เฮ้ยโกเลมนั่นของฉันเป็นไงโอ้ยน่ารักจังเลยนะจุโบโอ้ยน่ารักจังเลยจุโบจุโบจุโบอ่ะจุโบจุโบอะไรวะอะไรของแกหนุ่มนะเฮ้ยเฮ้ยดูดิน่ารักใช่ไหมดูกันของฉันดิน่ารักเปล่าฮะเฮ้ยดีน่าตายงั้นเออน่ารักเลยบอกให้เมื่อกี้ไม่เห็นนะน่ารักเพื่อนได้ไหมน่ารักจะตายเพื่อนเนาะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เอ่ออะไรวะเนี่ยเออไม่มีที่อิจฉาสิเพื่อนอิจฉาสิไม่ได้อิจฉาเว้ยเออไม่อิจฉาไหนโกเลมของนายเพื่อนนะโอ้ยอย่าพูดกันนี่เลยฉันมีโกเลมมากมายบอกให้นะยังยังไงอะฮะนี่สมุดนี่สมุดโกเลมสามารถสร้างโกเลมได้อย่างไม่ไม่จำกัดนะฮ่าฉันก็จะสร้างโกเลมนี่มีโกเลมใบไม้ฮะโกเลมใบไม้มีด้วยเพื่อนนะมีดิเดี๋ยวเราให้รู้เลยฮ่าฮ่าโอเคหนึ่งสองสามสี่ทำไมนะฮึบมาเฮ้ยเหรอฮึบโอเคหนึ่งสองสี่ฮึบห้ามาต่อเลยโกเลมใบไม้เขามีจริงนะนุ๊บมันไม่มีจริงไม่ได้ไงว่าไม่มีจริงหรอกให้ยิงให้เตะเลย โอ้ ไม่ไม่ไม่ใบไม้ยังไงสุดยอดแต่ว่ามันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมี damage ตัวดิมันก็ ทำอะไรฮะเฮ้ยนายทำร้ายสิ่งมีชีวิตเพื่อนนะไม่ทำร้ายเว้ยเขาเรียกว่านี่นี่นี่เออเฮ้ยดอกไปนะดอก redstone มาไม่ใช้เว้ยเอาต่อไปคือเป็นพวกข้าวใช่ไหมเป็นเป็น slow golem มาโอเค นี่หน่อยเอ๊บนี่นี่ขอข้าวหน่อยครับขอข้าวหน่อยครับผมเอามาเท่าไหร่นะโอ้ยโอเคเยอะ มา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 เฮ้ยขโมยข้าวชาวบ้านไม่ดีนะเพื่อนนะไม่ดีแต่ก็เอามาเถอะหน้าถ้าเดี๋ยวเงามามามาจึ๊บจึ๊บโอเค ต้องใช้มันสี่บล็อกเหรอสี่บล็อกใช่ไหมขอต่อมานะเฮ้ยแต่มาทำอะไรป่าเพื่อนทำป่า <laughs> แน่นอน นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ขอนิดนึงแล้วกันนะฮ่าฮ่าต่อไปก็ทำเป็นเอ่อกล่องครับก่อนทึบกล่องครับ นี่ก็ทำการเอ่อทำเป็น อาสามเนี่ยเอ้ยไม่พอว่ะขอหน่อย เงียบเงียบขอหน่อยไม่พอเฮ้ยเสียใจเฮ้ยโอเคมาอีกนึงครับนี่แน่กลายเป็นมาโกเลมโกเลมข้าวเฮ้ยมีจริงด้วยเพื่อนมีจริงดิมาหนึ่งสองสาม สี่ห้าฮึบนี่แน่ เนี่ยเฮ้ยมันมีจริงได้ไงวะเนี่ยความสามารถของมันคืออะไรวะดูสิความสามารถของโกเลมฟางข้าวคือสามารถเก็บเกี่ยวพืชอยู่ใกล้ๆได้ไปเก็บเกี่ยวดิเร็ว เอาละครับตอนนี้เริ่มแล้วเฮ้ยว่าชอบข้าวตัวเองเนี่ยอันนี้ก็ไปเก็บแล้วบอกเลยเก็บเกี่ยวซะ ข้าวที่เขาเก็บเกี่ยว เก็บเปล่าไม่เก็บเหรอ เอ๊ะเราจะเก็บทีหลัง เอาเถอะแต่มันก็ยังแบบมันก็ยังดูดีกว่าไอ้โกเลมใบไม้ที่เขาว่ากันนะนะ เออเป็นไงฮะนี่ไงไหนเป็นไงเก็บพี่เก็บพี่เก็บพี่เก็บเหรอ เก็บพี่ไปเก็บข้าวเร็วเร็วเฮ้ยกระจอกจริงเลยเก็บก็แค่ไม่ได้ว้ายอะไรไปนี่ไปไปไม่อย่าต้องตีนายนะไอ้โกเลมเว้ยอ่าแย่งเลยเอาต่อไปโกเลมบล็อกแกะห้าวขนแกะนี่แน่เห็นแล้วพอดีเลยโอ้ยโอ้ไม่ เอ้ยเอ้ยไอ้คนชั่วเอ้ยชั่วอะไรวะจะจะ ไม่สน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 โอเคตอนนี้เดี๋ยวไปตัดขนแกะแฮ่ขนแกะขอเจ๊หน่อยไหนก็เรียกคนแกะคนแกะเขาว่ากันนะฮะไหนนี่แน่ฮึบ มาหนึ่งสองสามสี่ฮึบเนี่ยเฮ้ย what the hell มันกลายเป็นโกเลมขนแกะที่แบบว่า ต่อยไหม เอาตีไม่เข้า ตีไม่เข้าดิเข้าดิฮะมันเป็นดอกขนเกะดำปะ วัดไม่เห็นสมเหตุสมผลเลยเอาเนี่ยต่อไปเป็นชั้นหนังสือ หนังสือเหรอมันต้องมีสักที่ไหมหนังสือน่าจะอยู่ในแถวนี้ มันเป็นชั้นหนังสือเอ้ยมันจะเป็นไงวะ คนเรียนเขาว่ากันหน่อยสิหนังสือ เอาเป็นหนังสือป่ะครับขอหน่อยขอหน่อยขอโดยหนึ่งเดี๋ยวต้องมันกลางเอานี่ไงโอเค ฮึบโอเคฮึบมามา มาโอเคชั้นหนังสือมาเออไม่ใช่ฮึบโอเคชั้นหนังสือมาเอาละก็ชั้นหนังสือมาจงออกมาว่าเป็นไงฮึบปึ๊บปึ๊บ ฮึบ ไหนสิออกมาฮึบกลายเป็นโอ้ Librarian Golem เหรอเฮ้ยสุดยอดความสามารถมันคืออะไรวะความสามารถมันคืออะไรเอ่ยอืม สามารถให้เอฟเฟกต์ยาได้เหรอไหนเอฟเฟกต์ยา ไหนเอฟเฟกต์ยาโอ้ย มันได้เอฟเฟกต์กันไฟแต่เราไม่เห็นได้เหรออะไรวะโคตรคีโมหน้าตาดู ประหลาดด้วยฮะต่อไปหนังสือก็เป็น lapis เหรอแล้วมีแตงโมด้วยเหรอเฮ้ยแตงโมเอาแตงโมตรงนี้นี่ว่าเฮ้ยแต่มาแต่เมืองนะเอ้ยมีแร่ด้วยเจ๋งละเดี๋ยวขอคุยกันโอเคแตงโมที่แตงโมเขาว่ากันฮึบ ฮึบหนึ่งสองสามสี่ฮึบเอ้ยจ้าฮึบโอ้แตงโมความสามารถคืออะไรวะความสามารถคือ ทำให้ปลูกต้นไม้ได้แล้วก็ฮิวเลือดช้าๆ หรอคือมันทำให้ปลูกต้นไม้ได้เหรอ เออไม่เห็นช่วยเลย <laughs> ไม่เห็นช่วยเลยแต่ขอบคุณแรกนะคนนะโอเคฮึบ นี่แน่โอ้โหโอ้โหเต็มบ้านเต็มเมือง โอ้โห เต็มตัว เฮ้ยเดี๋ยวนะสักครู่นะฮึบมัน มันต้องไปบล็อกใช่ไหมฮึบ โอเคมา เอฟเป็นบล็อกเลยนี่แน่บล็อก lapis โอ้โห โคตรเยอะอืมจะ stone เอ้ย stone เป็นบล็อกโอเคฐานบล็อกฮึบ โอเคเป็นบล็อกหน่อยฮึบบล็อกหน่อยเอ๊บเอ๊บโอเคทีนี้นะ ดีขึ้นนิดนึงโอ้โหเกือบตาย เยอะแล้วโอเคมาทีนี้เดี๋ยวบูไม่เอาต่อไปเอ่อ เดี๋ยวมีบล็อกไหนต่อไปนะถ้าต่อไปเดี๋ยวเพิ่งใช้นะพี่ แตงโมแล้วแตงโมเสร็จแล้วก็เป็น lapis แล้วก็เป็น Nether เอ่ออันนี้ไม่มีฮะเออโอเค lapis lapis อืมหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้าเฮ้ยเจ้ยโอ lapis โอ้หน้าตามันไม่เหมือนกับโกเลมปกติแต่มัน มันขึ้นขึ้นเหรอหน้าตาแบบความสามารถคืออะไรอ่ะความสามารถก็คือ อ๋อลบล้างพิษได้เหรอลบล้างแบบเอฟเฟกต์แย่ได้ ไม่เห็นดีไหนเลยมันไม่เห็นช่วยเลยต่อไปกันนะ ฮึบนอกจาก lapis แล้วมีบ้าง ดินเหนียวกับกองครับกองครับด้วยเหรอไม่ทำกองครับด้วยเหรอ เอ๊ะ ได้เหรอ โอ้ มาดูหนึ่งสอง สาม สี่แล้วก็ แล้วก็ห้าเฮ้ยจะ โอเคเฮ้ยกล่องครับโอ้สามารถครับไปเลยเหรอเฮ้ยเจ๋งนิดนึงว่านายอ่ะต่อไปคิดว่าเราต้องดินเหนียววะดินเหนียวเอ้ยดินเหนียวที่เคยดีโอเคดินเหนียว ขอเหนียวหน่อยกันนะจ๊ะชอบไม่ใช่ดินเหนียวเฮ้ยดินเหนียวหาแม่น้ำกันนะโอเคแม่น้ำเหรอโอ้นี่ไงเจอแล้ว โอเค โอ้โห โอ้โหพอแล้ว เอ้ยเจ้าเจ้าโอเคหกอันโอเคพอโยโย่ห้าไหนสิ โกเลมนี่เขาว่ากันไหนสิอ่ะเจ็บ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 โอ้ หน้าตาดูไม่จืดเลยมันความสามารถคืออะไรนะ อืมมี ไม่มีอะไรเลยโอ้กระจอกมาก redstone มีโอเคมี redstone กับ coal มา ลองดิ redstone กับ coal มาผ่านให้เขาวันเจ็บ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 โอ้เสียงอะไร เสียงเดินเกดังมากเลยไอ้เจ้าโกเลมเหนียวโอ้ ดำเมี่ยมเลย <laughs> ดำเมี่ยมเลยต่อไป redstone ครับไหนสิเยอะๆเอ้ยเจ็บนี่แน่ ความสามารถมีอะไรเหรอเอ้ยโทษโทษโทษ ไม่ขอโทษอืมแต่ ไม่ช่วยเลยเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้แต่ต้องแบบว่าอนุรักษ์พันธุ์เอาไว้เออให้แบบว่ามัน <laughs> ให้มันมีเยอะกว่านี้หน่อยอึ๊บอึ๊บโอเค redstone ถ่ายไปแล้วต่อไปดีมี slime กับ ที เอ็น ที ด้วยเหรอเฮ้ย วิ่งมาแล้วแต่ว่าจะเอาจากไหนอะดิ ที เอ็น ที มันหาง่ายเลยเหรอ มันหาง่ายนะเทียวเหรอ เอ มันมีตรงไหนบ้างโอ้ เฮ้ย ที เอ็น ที อย่าบอกนะว่ามัน บึ้มนะเนี่ยโอ้ย โอ้ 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 โอ้ย มาแม่งมาคนอืม มา ไหนเขาว่ากันทีทีถ้าเขาตีจะบึ้มปะ โอ้ ตัวน่ากลัว บึ้มปะ ไอ้บึ้ม แสดงว่าจะแบบมีผลกับ monster ใช่ไหม อ๋อ ผล monster เหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอ้ยเป็นรูเอ้ยขอโทษไม่จะเป็นไม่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  ไม่ไม่ตั้งใจแต่นิดหน่อยอึ๊บนี่ slime slime slimy golem โอ้โห น่ารักจังเลยความสามารถคืออะไรอ่ะ ไม่ไม่มีความสามารถเหรอ อะไรความสามารถคืออะไรเอ่ยความสามารถของมันคือ การโจมตีการสะท้อนกลับได้แล้วมีระเบิด มีเห็ดมีคอนกรีตไม้ มีไม้กับโอ๊ก sandstone เหรอ แมกมา เดสติเซอร์ คอนกรีต ice golem น้ำแข็งไม่มีโกเฮ้ยน้ำแข็งเว้ยแล้วมีต่างมี furnace มีเฮ้ยมี furnace ด้วยเหรอ โอเค เราจะมาลองอะไรนะมี furnace กับไม้เหรอ ไม้ ไม้นะฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ โอเคว้าว มันก็เป็นไม้ปกติแต่ถ้าเราสร้างอย่างนี้ได้ก็ก็ดีนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปทำการของหินก่อนหินเขาว่ากัน ฮึบอ่าต้องแบบว่า หาทางก่อนฮึบมา ฮึบว้าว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 แล้วก็ ฮึบนี่แน่สวยงามได้หินละ พอนะ ฮึบ พอนะฮึบเฮ้ยพอโยโยโย พอดีเป้เซียนมาเตาเผาโกเลมมันมันจะเป็นยังไงทุกคนฮึบฮึบ ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยมันเผาได้ไหมเผาไม่ได้แต่ตัวถ้าเผาได้นะตัวมันแบบ <laughs> แล้วถ่านใส่ไหมแบบให้มันแบบเฮ้ยเฮ้ยได้ด้วยเฮ้ยโอ้ยสุดยอดเฮ้ยเฮ้ยไม่คิดว่าฝันมันได้แบบ หรือว่าเราเอาเหล็กเผาได้เลยวะทุกคนแต่เราไม่มีเหล็กอะดิ มีเหล็กปะ พี่เดี๋ยวพี่ อันนี้เหล็กฮะเดี๋ยวละถ้าเราเอาไปเผาว่าตรงนั้นได้เลยทันทีก็คงจะดีไม่น้อยนะ มันคงกลายเป็นโกเลมที่โคตรจะมีประโยชน์เลยนะ ไหนพี่ พี่ พี่ พี่เผาไม่ได้โอ้โห อะไรประโยชน์จริงอืมรับรับประโยชน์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 อืมปราประโยชน์ปราประโยชน์ต่อไปคิดว่าเฟอร์นินได้เสร็จแล้วก็จะอืม เอ sandstone เหรอ sandstone โอเคเป็นทองคำแล้วมีคอร์สมีกระดูกมีอะไรต่างกระจกมี emerald กับโอ้เฮ้ยแมงม้าทีนี้คิดว่าอืม เฮ้ยไหนเลือก golem เพื่อนนะแป๊บนึงนี่คนก็ชอบคิดอยู่ถ้าเป็น golem ที่โหดสุดอ่ะอืมฉันคิดว่ามันต้องทำบางสิ่งนะแต่วันนี้ เออเหมือนเหมือนว่าเราจะ เอ แบบนะ เผื่อบ้านนี้มีของ มีของไหมครับได้โปรด มีของผมไหม ไม่ใช่ไม่มีวันนี้มีของ เอ้ยบ้านไหนมีของวะจะเอาของไปไปนี่ไงเออ เอ้ของก่อน ฮึบฮึบโอ้โห ฮึบเอ้ยจะฮึบ เอ้มันมีโกเลมที่ดีบ้างเหรอเอ้ยอื่นบ้างอะ ตรงนี้ไหม <laughs> แกะไม่ดีเหรอบ้าจริง อ่า อ่า เอ๊ะ รู้สึกว่าแบบบ้านนี้จะแบบบ้านบ้านนี้คนรวยเนาะเราลองแบบว่าเข้าไป เอาสักนิดนึงนิดนึงเอาว่าเอาแบบมาสร้างเป็นโกเลม มีไหมครับ โกเลมที่เขาว่ากันไม่มีเหรอโอ้นี่ไงอยู่แล้วโอ้แต่โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะฮึบว้าว เอ้ยนี่มัน เฮ้ยเอาโอ้ยโอ้ยโอ้เอาไม่โอ้โหมาจริงเออเอาไปไปไป คนผมเอ้ยเอาดิ เอาดิเอาเอาไปดิเอาไปเอาไป ผมจะสร้างโกเลมสุดโหดผมออกไป อืมอืม เออไอ้คนอุตส่าห์จะสร้างไอ้บ้าเอ้ยอืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยตีไม่โอ้โหไม่ ไม่น่าเลยมันขุดไม่ได้เลย ขุดได้ปะขุดเอ้ยขุดได้ดีว่าเอา ผมขอโทษ <laughs> ขอโทษอันนี้ก็ อืมอืมอืม อืมคิดว่าเจ๋งมากเออ ไม่เห็นเป็นตัวเก่งๆเลยอ่ะกระจอกอะไรของนายอ่ะ นะก็นายก็ได้รู้ไหมเฮ้ยเราไงวะนี่กูเลยพองเขาที่เขาว่ากันนี่เออเราไงฮะไปบ้านรวย <laughs> มันรวยแต่มันแค่ทองคำไม่เห็นเท่เลยแล้วแบบพอเป็นนี้ปุ๊บมันก็แบบเพชรเหรอเออ ไม่เห็นเท่เลยแต่บ้านแต่เมืองแล้วไหนของดอยเพื่อนนะเราจัดการดิโอ้ย สวยเอาล่ะฉันขอ อัญเชิญสมบัติเทวะฮะสมบัติเทวะหมายความว่าไงวะอ๋อมุยามุยามุยาฉันขออัญเชิญสมบัติเทวะเฮ้ยอะไรวะน่ะว่าได้ยังไงล่ะฮ่าโกเลมเป็นคนที่สุดที่เขาว่ากันนะเฮ้ยขี้โม้มันมีจริงมีจริงเว้ยเอาล่ะโกเลมสุดเอ๋ยเอาล่ะทีนี้ฉันต้องให้นายจัดการสิ่งหนึ่งนั่นนะบอกเลยว่านายต้องชอบในเลยโกเลมเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวนะสักครู่นะโอเคสร้างออกมา เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนายทำอะไรเพื่อนนะก็นิดนึงนะนุ่นนะโอเคเราก็จะทำอย่างนี้ไงล่ะเอาล่ะตัวโกเลมโอ้เอาล่ะคุณน้องทุกคนลุมมันลุมกระทืบมันทุกคน นี่ทุกคนดูดูดูความโหดแล้วมันดูดูดู เอื้อเอื้อเอาตายเหรอ เอา ว้าวเอ้ยสลามโอ้ เอ้ยโกเลมโหดที่สุดสุดยอดเลยมันสามารถจัดการวิเทอร์ได้ดอกเดียวเค จะจะเกี่ยวอะไรด้วยขอโทษนะพอดีนะกระจกไปน่ะ คิมมอ ไม่จริงไม่จริงไม่จริงอะไรโหแต่สุดยอดเลยโกเลมที่โหดสุด <laughs> วอร์เดนที่โหดสุดโอ้แล้วแล้วคิดว่าเขาเนี่ยใครชนะนู่นนะเมื่อกี้โดนบึ้มเดียวตายเลยชนะเนี่ยชนะละ ง่ายเลยตัวเอง